แต้ม1-2พร้อมนะครับแต้ม2เท่ากัน
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เรามาชมตะกร้อ 2-1 นะครับที่สนามพุทธบูชา 39 นะครับ วันนี้ครับกระติ๊บน้อยต่อ 2-1 นะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับทีมงานบางฉลงเดินสายนะครับ
2-2
ตอนนี้ก็2เท่านะครับช่วงต้นเกมนะครับได้แต้มนะครับ 3-2 ครับ นะครับ วันนี้เรามีคู่ในรายการนะครับวันนี้9คู่นะครับมีตั้งแต่ทีเด็ดนะครับ ใครที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับอยู่กับเทพโยนะครับที่สนามพุทธบูชา 3-2 กระติบขึ้นนำบางฉลงครับ ตัดหน้าขวานะครับโอ้โหลูกเดียวครับ โอ้โห ลูกเตะครับ สุดยอดนะครับลูกเตะครับ แล้วใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับทักทายกันนะครับตอนนี้ 2-3 นะครับ บางฉลงตามอยู่นะครับ
พร้อมนะครับ 2-3
ได้แต้มนะครับ3เท่าครับ นะครับทีมงานพุทธบูชานี่ก็ถือว่ารับแขกนะครับทีมงานบางฉลงนะครับ ในเหลี่ยมนี้ถือว่าไม่ใช่ง่ายนะครับสำหรับกระติ๊บนะครับลงสนามฝั่งบางฉลงเป็นต่อนะครับเพราะว่า2คนนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ
ต่อ3
เวทดีด้วยนะครับไม่ใช่เวทเล็กๆนะครับ
ออก
วันนี้คนเยอะนะครับใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับทักทายกันนะครับ
3-3
เปิดหัวครับ ยกขึ้นมา โอ้โห นะครับ ตอนนี้สกอร์3เท่านะครับ
แต้ม3-3
ตอนนี้ครับ3-3นะครับ ง่ายๆกระติบต้องเด็ดขาดนะครับ โอ้ คนนี้นะครับ3 เท่านะครับ กระติ๊บนี้ด่านนี้ผมบอกตัวนะครับไม่ง่ายครับนะครับไปครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟถือว่าดีเลยนะครับพลิกหัวเน็ตมานะครับ เอาอยู่นะครับสำหรับทีมงานบางฉลงครับ สวัสดีป๋าชานะครับทศกัณฐ์นะครับเมื่อกี้ผมออกไปกดตังค์ป๋าผมได้รับตังค์แล้วครับ
3-3
8-3 ครับ
แต้ม3-3
วันนี้ก็สกอร์ตอนนี้3 เท่าครับ หน้าซ้ายครับ บางฉลงยก โดนเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมา โอ้ ลูกนี้ครับ น่าเป็นแต้มมากครับลูกนี้ครับเสียดายครับ กระติ๊บฟิตนะครับ ฟิตมากนะครับแต่เหลี่ยมนี้นะครับไม่ง่ายนะฮะ
แต้ม3เท่ากัน
ตอนนี้ครับ3 เท่า บางฉลงเสิร์ฟเปิดหน้าซ้าย ยกขึ้นมา โอ้โห หน้าเน็ตนะครับโอกาสจะเป็นแต้มนะครับ สวัสดีน้องเบียร์นะครับจากบ้านเอื้อนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะทักทาย FC ที่ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับคัมภีร์ตะกร้อนะครับ ลืมกด Subscribe นะครับ ไกลครับลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ4-3ครับ ไม่ข้ามครับ4-3นะครับสวัสดีเจ้าเบิร์ดนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะฮะ4-3คู่ในรายการใหญ่ๆนะครับรออีกสัก2คู่ได้ชมแน่นอนนะครับตะกร้อหัวเงินแสนนะครับ ได้ชมกันแน่นอนนะครับวันนี้แอดมินเทพโยนะครับ ก็พยายามที่จะจัดคิวให้นะครับ ได้เตะกันตามคิวที่ลงไว้นะครับ
แต้ม3-4
3-4ครับ ตัดหน้าขวานะครับยกขึ้นมา ต้องลูกปาดนะครับ คือกระติ๊บเนี่ยในการซ้อมนะครับในแต่ละวันนะครับผมบอกเลยครับฟิตมากๆนะครับ แต่การที่จะต่อ 2-1 นะครับเสิร์ฟไม่มีที่ลงนะครับ ลงสนามนี่ฝั่งนี้เป็นต่อครับ หน้าซ้าย ยกขึ้นไป โอ้โหเตะครึ่งรอบครับ บางฉลงนี้แน่นอนนะครับ วันนี้เราไหลยาวกันนะครับที่พุทธบูชานะครับประมาณคู่ในรายการน่าจะหมดประมาณตี 3นะครับ
แต้ม3-4
เสมอคนเดียวหน่อยนะฮะบางฉลงบอกว่าเสมอหน่อยครับ โอ้โหอ๋อครับ ครับคู่ต่อไปนะครับเป็นตะกร้อเวทเล็กนะครับขั้นรายการก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นคู่ใหญ่ลงแล้วนะครับ ได้แต้มนะครับเป็น5-3นะครับ โอบางฉลงเล่นดีนะครับ5-4นะครับตัวทีครับ5-4บางฉลงได้เสิร์ฟเปิดซ้ายกระติบ ยกขึ้นมา โอ้โหกระติบนี่คือลูกทำก็ถือว่า
โอ้ เจ้า นะ เจ้ายังไม่เล่นเลยดูนะ จับมา4-5 หมื่น
ครับตอนนี้4-5ครับ ขึ้นนำแค่แต้มเดียวนะครับทีมงานบางฉลงนะครับเพราะว่าลูกพลาดของกระติบลูกทำถือว่าพลาด 2-3 ลูกนะครับ ปาดทีนิดหนึ่งแล้วก็ปาดออก2ลูกนะครับเพราะฉะนั้นแต้มบางฉลงขึ้นนำ5-4นะครับ
แต้ม4-5
กระติบต้องพยายามวัดลูกเสิร์ฟเท่านั้นนะครับเมื่อคือเสิร์ฟยังไงก็ไม่มีที่ลงแน่นอนนะครับดูครับขณะพลิกเน็ตนะครับ มาครับ5 เท่าแล้วครับ ประมาทไม่ได้นะครับถ้าเสิร์ฟไม่กินกระติบนะครับ ก็ได้วัดกันนะครับถือว่าไม่ได้ขาดนะครับสำหรับแต้มนี้นะครับ FC ที่ติดตามรับชมนะครับคู่ในรายการนะครับได้ชมแน่นอนนะครับเกือบทุกคู่นะครับโดยเฉพาะตะกร้อเดี่ยวน้องฟอร์ดเจอกับกรปากน้ำนะครับได้ชมอย่างแน่นอนนะครับ5 เท่า ขึ้นมานะครับครึ่งรอบ โอ้โห นะครับ อันนี้ก็มาว่าฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้สกอร์5 เท่านะครับตีเสมอเรียบร้อยนะครับ ใครที่เข้ามาก็พยายามนะครับคอมเมนต์ให้สุภาพนะครับ ให้เกียรตินักกีฬานะครับเราชมทางบ้านนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่อาจจะเดินผ่านกล้องบ้างนะครับ ก็ถือว่าดูได้นะครับไม่น่าเกลียดนะครับ มุมนี้ถือว่าโอเคนะครับ5 เท่า ไม่ข้ามนะครับ ลูกเสิร์ฟตันครับลูกเสิร์ฟตันนะครับบางฉลง ที่กระติบกล้า ต่อเหลี่ยมนี้ผมว่าน่าจะเสิร์ฟไม่กินกระติบนะครับ ตัดหน้าขวานะครับ ลูกนี้ครับ บางฉลงถือว่าต่อเยอะนะครับ ต่อ เงินรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีกดดันบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟนะครับไม่ผ่านกระติบครับยกขึ้นมา โอ้โหนะครับ สวัสดีครับ600 user นะครับที่รับชมนะครับ ตอนนี้สกอร์ สูสีนะครับ5 เท่าครับนะซ้ายครับไปครับ ยกขึ้นมา โอ้โหครึ่งรอบได้ดีนะครับ สำหรับทีมงานบางฉลง วันนี้เกม12ไม่มีเดี่ยวนะครับใครชนะคว้าเงินรางวัลนะครับ 20,000 บาทนะครับ โดนเกี่ยวครับต่ำไปครับ โดนเกี่ยวครับ ยกขึ้นไปครับ โดนเกี่ยวยกซ้ายต่ำครับ โอ้6-5ครับ นี่สกอร์ขึ้นมานะครับเป็น6-5ครับ สวัสดีครับ เหลี่ยมนี้เหนื่อยนะครับผมบอกเลยครับกระติบเสิร์ฟไม่ได้กินฝั่งนี้แน่นอนนะครับ อยู่ที่กำลังของกระติบนะครับว่าจะยื้อไปช่วงท้ายเกมได้หรือเปล่านะครับพอดูสกอร์นี้ตอนนี้6-5นะครับบางจะลงขึ้นนำ1แต้มนะครับเกม12ไม่มีดิวนะครับ
พร้อมนะครับแต้ม5-6
5-6ครับ หน้าซ้ายครับโอ้ได้แต้มครับ นึกว่าออก6เท่าครับ นี่ครับนี่ครับ บางฉลงนะนึกว่าลูกออกนะครับลงประมาณคืบเลยครับไล่เส้นหน้าซ้ายนะครับ ก็น่ากลัวนะครับ ไม่ใช่ว่าใสนะครับ
แต้ม6 เท่ากัน
6เท่าครับ นะเปิดง่ายๆครับลากเองครับ โอ้โห ครับขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับ FC ทุกท่านนะครับใครที่ติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ช่องคัมภีร์ตะกร้อก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ ผมอาจจะอัปเดตเป็นบางคู่ลงทาง YouTube ให้ได้ชมกันนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับเห็นเลยครับ นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับตอนนี้ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัลแต่ที่แน่ตัวนี้6 เท่านะครับ เนมปากน้ำนะครับนี่ครับ ขอบคุณนะครับ700 กว่า user นะครับอยู่กับเทพโยนะครับ ใครที่ add เป็นเพื่อนไม่ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามทางเฟซก็ได้ครับ โอ้เตะครึ่งรอบนะครับลูกนี้ได้สวยงามครับ ได้รับเสื้อแล้วนะครับเทพโยนะครับอย่าลืมถ่ายใส่เสื้อคัมภีร์ตะกร้อนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะได้โพสต์ให้นะครับสำหรับ FC ที่ติดตามนะครับ สำหรับเสื้อตอนนี้หมดแล้วนะครับ รอล็อตหน้านะครับกำลังสั่งมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่จองก็ทักมา Messenger เท่านั้นนะครับ ยกขึ้นมากระติบ ออก โอ้ลูกนี้7-6นะครับ กระติบก็ไม่กล้าปาดอัดมาตัวนะครับ ก็โดนเกี่ยวเหมือนกันนะครับหน้าซ้ายออกประมาณคืบหนึ่งครับ6-7นะครับตัวนี้7-6นะครับ วันนี้เรารอชมนะครับกรปากน้ำเจอกับนะครับกรปากน้ำนะครับเจอกับทีมงานฟอร์ด101นะครับได้ชมอย่างแน่นอนนะครับ ครึ่งรอบดีมากนะครับบางพีบางฉลงครับเสื้อน้ำเงินนะครับ ลง ได้แต้มนะครับ บางฉลงปล่อยนะครับด้วยว่าลูกออกครับลงอีกแล้วครับ บางทีเสือไล่เส้นมาหนึ่งลูกได้แต้มนะครับแล้วก็โยงหลังนะครับอาจจะยัง ปรับตัวไม่ได้หรือเปล่านะครับคิดว่าลูกออกนะเพราะสนามนี้อาจจะใหญ่กว่าสนามที่อื่นนี่ประมาณนิดๆนะครับ
แต้ม7เท่ากัน
7 เท่าครับ เปิดหัวครับยกขึ้นไปลูกนี้ไกลครับโอ้ลูกนี้ครับ ปล่อยลูกไป2ลูกนะครับ คือลูกมันโดนเส้นตลอดนะครับ
พร้อมนะครับแต้ม7-7
7 เท่าครับบางฉลงได้เสิร์ฟหน้าซ้ายกระติบเปิดซ้าย ยกขึ้นไป เกี่ยวไม่ได้ครับน้ำหนักดีครับลูกนี้ครับ ใช่ครับดาบางฉลงครับ
พร้อมนะครับแต้ม7เท่ากัน
นี่7 เท่าแล้วนะครับ ช่องกลางครับยังไงครับยก โอ้ลูกนี้ โอ้ลูกนี้ครับเกือบนะครับ FC กระติ๊บนะครับขอบคุณมากนะครับ FC บางฉลงด้วยนะครับทักทายกันนะครับอยู่กับเทพโยนะครับ วันนี้เรามีคู่ในรายการประมาณ9คู่นะครับ หลักๆนะครับ7เท่าครับ เสิร์ฟไม่กินกระติ๊บนะครับยกขึ้นมาจะทำพลาดเองหรือเปล่าครับ โดนเกี่ยวอีกครับ โอ้ดูครับนี่ครับ กระติ๊บหมดแรงครับ คือลูกทำนี่ไม่เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามี หลังเท้าไม่มีนะครับกระติ๊บถนัดเขียวนะครับเพราะยืน2นี่ก็กดดันนะครับ แอดมินาไปไหนครับไม่อยู่นะครับแอดมินาอยู่ตลอดนะครับแต่ไม่ได้ไลฟ์สดแต่ก็เดิมพันแล้วนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะน้องอาเลิก ไลฟ์สดแต่ก็เดิมพันนะครับ ก็ไปเน้นทางตะกร้อแข่งถ้วยนะครับ แฟชั่นไทย PBS นะครับไม่ว่าจะเป็น ตะกร้อลีกนะครับ ยกขึ้นมากดดันลูกทำนะครับ โอ้โห ได้แต้มนะครับ9-7นะครับ นี่ครับกระติ๊บจะกดดันลูกทำนะครับเพราะว่าลากคือรับลูกเสิร์ฟได้ทุกลูกนะครับ เทพโยเดียวกับน้องเก่งวันไหนครับ นะครับ
9-7
สปอนเซอร์เทพโยตายหมดแล้วครับนะครับ <laughs> เหลี่ยมไม่ใสนะครับ ตอนนี้7-9นะครับห่างกันแค่2แต้มนะครับ คือถ้าถามว่าลงสนามนี่ก็พอสู้กันได้นะครับ ว่าลูกเสือไม่กินกระติบนะครับแต่ว่าบางฉลงก็ไม่มีที่จะลงเหมือนกันนะครับเพราะว่ายืน2คนนะครับกระติบอาจจะเสิร์ฟดีหลุดบ้างนะครับ แต่พื้น2คนต้องดีกว่า1คนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ถือว่าได้คนละอย่างกันนะครับ
พอแล้วครับ แต้ม7-9
7-9กระติบจะกดดันลูกทำมากกว่านะฮะกลัวเขาโดด โอ้โหเสิร์ฟดีครับพลิกเน็ตครับ นี่ครับเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตมานะครับยังรับอยู่นะครับ บางฉลงครับ
แต้ม9-7
สกอร์ครับตอนนี้9-7บางฉลงตัดหน้าขวากระติบเปิดยกขึ้นมา โอ้ครับ10-7นะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น10-7นะครับ หัวใจใหญ่กว่าตับนะครับกระติบน้อยเนี่ยเหลี่ยมนี่ผมยังมองเลยนะครับว่าสู้ยากนะครับ กระติบนี้ใจ 100% ครับนี่ครับลูกนี้เริ่มมาหน้าเน็ตแล้วนะครับ เทพโยมีแก้กับพี่ไก่ตะกร้อผีไหมไม่ผมไม่ได้เตะกับพี่ไก่นะวะนะครับเพราะว่าพี่ไก่แกไม่สู้ครับ ถ้าเตะต้องต่อแก5แต้มเกม12นี้ครับไม่ไหวครับ เอาครับ โอ้ลูกนี้ครับ เตะดีนะครับ ที่ดาบางฉลงครับ โอ้ลูกเสิร์ฟนะครับตัดหน้าขวาได้แต้มนะครับ เหลือแค่แต้มเดียวนะครับบางฉลงนะครับจะคว้าเงินรางวัลนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องคัมภีร์ตะกร้อนะครับ แล้วก็ทาง Facebook Live นะครับ นะครับตอนนี้สกอร์7-11นะครับ รอชมนะครับคืนนี้ได้ชมตะกร้อเดี่ยวนะครับนอนนะครับก่อนปากน้ำกับฟอร์ด101นะครับน้องฟอร์ดนี่ล่าสุดนะครับเอาชนะโจสีคิ้วนะครับที่จังหวัด101มานะครับ แต่นี่คือสนามในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ไม่แน่นะฮะถ้าลูกเสิร์ฟไม่กินกรปากน้ำนี่ครับก็สนุกอีกแล้วนะครับ7-7ครับ 11-7นะครับ โอ้ลูกนี้ครับ เกี่ยวไม่ได้ครับเสียดายครับ คู่เอกใครครับคืนนี้คู่เอกก็จะเป็นทีมงานนะครับจากบุรีรัมย์นะครับ ผสมโคราช ได้เหลี่ยมตีหัวนะครับกับนิกบางมดต่อ 3-2 ยืนคู่เสกสรรทับทองนะครับ วันนี้ชิง 100,000 บาทนะครับ ก็ได้ชมแน่นอนครับรอชมนะครับ สกอร์ขึ้นมาเป็น8-11มาอุบลมาครับเทียบโยนนะครับยังไม่ได้ไปครับผมเบิ่งโปรแกรมกันครับว่าจะได้ไปเมื่อใดนะครับ ว่ามีโปรแกรมว่าจะไปบันดุงนะครับจังหวัด อุดรธานีนะครับยังไม่ได้ไปครับ ต้องทาก่อนนะครับหน้าซ้ายนะครับโอ้โหยกหน้าซ้ายครับต่ำครับ โอ้โหลูกนี้เตะได้ทุกจังหวะนะครับขอให้เป็นครึ่งรอบนะครับ แน่นอนนะครับ แป๊กแป๊กครับแป๊กแป๊กแป๊ก ยังครับ เสกต่อคู่เฮียเล็กอ่ะ ให้คู่เล็กเขาเตะก่อนแป๊บนึง นะครับ ง่ายๆครับยกขึ้นไปครับลูกนี้ล้นครับ ยกขึ้นไปกระติบเป็นแต้มนะครับ9-11นะครับ ไม่แน่นะครับ นะอย่าประมาทนะครับทีมงานบางฉลงนะครับ9-11แล้วนะครับ วันนี้เกม12ไม่มีเดียวนะครับกระติบ ไล่มาติดๆนะครับ เปิดหัวครับ ยกขึ้นไป โอ้โหครึ่งรอบนะครับ11-9ครับห่างแค่2แต้มนะครับ คือบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรตอนนี้เป็นตะกร้อชิงรางวัลนะครับค่อนข้างบูมแล้วก็มี FC ทางกรุงเทพนะครับแล้วก็ ทางอีสานนะครับก็ไปรวมกันนะครับ ถือว่าคึกคืนนะครับ9-11อันนี้9-11นะครับ บางฉลงเหลือแค่แต้มเดียวนะครับจะคว้าเงินรางวัลนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับคัมภีร์ตะกร้อแล้วก็ Facebook เทพโยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะ ทาง YouTube ด้วยนะครับ
พร้อมนะครับ แต้ม9-11
นะช่องกลางเอาไงครับยังไงครับ บางฉลงไกลครับ โอ้ลูกเตะครับ ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ไม่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือเป็นคู่แรกในรายการนะครับกำลังเริ่มนะครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นทีมงาน ตะกร้อเวทเล็กๆไปขั้นรายการนะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นทีมงานป่าเล็กคาแคร์นะครับ
แต้ม11-9
11-9ครับ เกมนะครับ เอาเกม13นะครับ ปกตินี่เกม12นะครับ เหลือแค่แต้มเดียวนะครับบางจะลง12-9ครับ วันนี้ครับยอมรับนะครับว่ากระติบเล่นกดดันลูกทำนะครับกลัวโดนเกี่ยวมากกว่านะฮะแต่ลูกเสือไม่กินกระติบนะครับ แต่ลูกทำไม่มีลูกเด็ดขาดหมายถึงหลังเท้านะครับ กระติบไม่ถนัดนะครับ เพราะนั้นลูกทำกระติบจะคิดเยอะนะครับ โอ้โห นะครับ สุดยอดนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับบางจะลงขวาเงินรางวัลนะครับสวัสดีครับ